โจทย์กำหนดเมทริกซ์ A มาให้นะครับ ก็คือเมทริกซ์นี้ แล้วก็บอกว่าเมทริกซ์ B C D เนี่ยมีมิติเป็น3คูณ3ซึ่งเมทริกซ์ A B C D เนี่ยดำเนินการตามแถว โดยเมทริกซ์ B ได้จากเมทริกซ์ A โดยการดำเนินการนำ4ส่วน3คูณกับแถวที่ 2 ของเมทริกซ์ A แล้วนำไปลบกับแถวที่ 1 ของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ C ได้จากเมทริกซ์ B โดยการดำเนินการนำ5มาคูณกับแถวที่ 1 ของเมทริกซ์ B และสุดท้ายเมทริกซ์ D ได้จากเมทริกซ์ C โดยการดำเนินการนำแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ของเมทริกซ์ C มาสลับที่กัน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ determinant ของเมทริกซ์ D มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ในการทำข้อนี้นะครับน้อง ถ้าเกิดน้องทำวิธีตรงๆเนี่ย ก็คือดำเนินการตามแถวกับเมทริกซ์ A จนได้เมทริกซ์ B และจากเมทริกซ์ B ก็ทำเป็นเมทริกซ์ C จากเมทริกซ์ C ทำเป็นเมทริกซ์ D หลังจากที่น้องได้เมทริกซ์ D แล้ว น้องก็มาหาค่า determinant ของเมทริกซ์ D การทำแบบนี้นะครับน้องมันจะคิดเลขค่อนข้างยาก เพราะว่า4ส่วน3คูณกับแถวที่ 2 ของเมทริกซ์ A เนี่ยมันไม่ลงตัว ดังนั้นนะครับน้องวิธีที่เหมาะสมสุดในการหาค่า determinant ของเมทริกซ์ D ก็คือการใช้สมบัติของ determinant ซึ่งทำได้ดังนี้นะครับ สมบัติของ determinant อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ถ้าเมทริกซ์ใหม่เกิดจากการสลับที่ของแถว 2 แถวของเมทริกซ์เดิม น้องจะได้ว่าค่า determinant ของเมทริกซ์ใหม่จะเท่ากับลบค่า determinant ของเมทริกซ์เดิม และจากที่ว่าเมทริกซ์ D ได้มาจากการสลับแถว 2 แถวของเมทริกซ์ C ดังนั้นน้องจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ D จะเท่ากับลบ determinant ของเมทริกซ์ C แล้วสมบัติของ determinant ข้อต่อมาก็คือ ถ้าเมทริกซ์ใหม่เกิดจากค่าของตัว k คูณกับแถวใดแถวหนึ่งของเมทริกซ์เดิม น้องจะได้ว่าค่า determinant ของเมทริกซ์ใหม่จะเท่ากับ k คูณกับค่า determinant ของเมทริกซ์เดิม และจากที่ว่าเมทริกซ์ C ได้มาจากการที่นำ5มาคูณกับแถวที่ 1 ของเมทริกซ์ B ดังนั้นน้องจะได้ว่า determinant ของเมทริกซ์ C จะเท่ากับ 5 คูณกับ determinant ของเมทริกซ์ B สมบัติของ determinant อันต่อมานะครับก็คือ ถ้าเมทริกซ์ใหม่นะครับเกิดมาจากการนำค่าของตัว k มาคูณแถวใดแถวหนึ่งแล้วนำมาบวกหรือลบกับอีกแถวหนึ่งของเมทริกซ์เดิม น้องจะได้ว่าค่า determinant ของเมทริกซ์ใหม่จะเท่ากับค่า determinant ของเมทริกซ์เดิม และจากที่ว่าเมทริกซ์ B ได้มาจากการนำ4ส่วน3มาคูณกับแถวที่ 2 และนำมาลบกับแถวที่ 1 ของเมทริกซ์ A ดังนั้นน้องจะได้ว่าค่า determinant ของเมทริกซ์ B จะเท่ากับค่า determinant ของเมทริกซ์ A ซึ่งน้องก็ต้องรู้นะครับว่าสมบัติของ determinant เหล่านี้เนี่ย นอกจากแถวกับแถวแล้ว หลักกับหลักก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วน้องลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดน้องรู้ค่า determinant ของ matrix A เนี่ย น้องจะหาค่า determinant ของ matrix D ได้ไหมครับ ก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดน้องรู้ det A เนี่ย น้องก็จะรู้ det B แล้วพอน้องรู้ det B น้องก็จะหา det C ได้ ซึ่งน้องก็จะนำ det C มาหา det D ได้เลยนะครับ งั้นเราไปหา det A กันนะครับน้อง จากที่โจทย์ให้เมทริกซ์ A มานะครับ ก็คือเมทริกซ์นี้ น้องจะสามารถหา determinant ของเมทริกซ์ A ได้โดยนำหลักที่ 1 และหลักที่ 2 มาเขียนต่อเลยครับ 4 7 1 12 ลบ 10 0 คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ ตรงนี้0คูณอะไรก็ได้0นะครับ1คูณ5ได้5 5คูณ12ได้60 0คูณอะไรก็ได้0บวกกันก็จะได้60 1คูณลบ10ได้ลบ10ลบ10คูณลบ9ได้90แล้วตรงนี้0คูณอะไรก็ได้0ตรงนี้ก็เหมือนกัน0คูณอะไรก็ได้0น้องก็จะได้เป็นลบ90ลบ90บวก60ลบ90บวก60ก็จะเท่ากับลบ30นะครับ ดังนั้น determinant ของ matrix A จะมีค่าเท่ากับลบ30นะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่น้องได้มาแล้วว่าค่า determinant ของ matrix A มีค่าเท่ากับลบ30ดังนั้น det B ก็จะเป็นลบ30นะครับ5คูณลบ30ได้ลบ150ดังนั้น det C ก็จะมีค่าเป็นลบ150นะครับลบเจอลบเป็นบวกนะครับ น้องก็จะได้เป็น150ดังนั้น determinant ของ matrix D จึงมีค่าเป็น150นะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับน้อง determinant ของ matrix D มีค่าเท่ากับ150ดังนั้นก็จะตรงกับตัวเลือกที่3โอเคนะครับ